อ่าครับสำหรับคนที่ อ่าลงโปรแกรม AutoCAD นะครับ แล้วมันเกิดภาษาต่างดาวนะครับ วิธีเซตให้มันกลายเป็นภาษาไทยนะครับ ให้เข้าไปที่ Control Panel นะครับ อ่าอันนี้ปรับให้มันโชว์เป็น small หรือ large ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่ region นะครับ ตรงนี้นะครับ format ตัวแรกนะครับ จะต้องเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ตรง admin นะครับ ข้างล่างนะครับ จะต้องเป็นภาษาไทยเหมือนกันนะครับ สองตำแหน่งนี้ต้องเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เริ่มทำการนะครับ import shape file แล้วก็เริ่มรันใหม่นะครับ มันถึงจะกลายเป็นภาษาไทยนะครับสำหรับคนที่รันไปแล้วมันเป็นภาษาต่างดาวเนี่ย เปิดไฟล์เดิมมันก็ยังเป็นภาษาต่างดาวเหมือนเดิมนะครับ ต้องเริ่มรันใหม่ตั้งแต่การ import ไฟล์นะครับ